สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาอาจารย์นกเขาใหญ่สู้ขู่สู้คนครับผม เอานกฝึกออกมาครับมื้อนี้ยามมื้อเช้า เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกหนักครับผม เอาเจ้าเพชรมุกดาวออกมาครับ ได้ยินเสียงพะเนียดลั่นแหละครับปรากฏว่า อยู่ไกลๆเนาะครับเนาะ เป็นจังไดเนาะ ไม้ใกล้บ้านครับ บริเวณนี้มันเป็นนกต่อครับ ถ้าเกิดได้ไป ปลาโคกครับ ปลามัน บ่ไกลจากบ้านครับ เอาไปรุ่นน้ำกัน ว่าสิมานหรือจังใด ปรากฏว่าแมนอยู่นะ เดี๋ยว ซูมครับซูม คือเงียบไป เข้าไปเบิ่งกันเลยครับ เมียบเอ็ดเลดครับพี่น้อง ไอ้เหี้ย เมียบเอ็ดเลดครับ นั่น จัดอีกและเด้อ ทีมงาน ยามมือเศร้า เป็นได ดินภาพอีกแล้วครับผม ขนกระจุย เอา มาแล้วมาแล้ว เอาลงมาเบิ้งครับ สิรูปรอสำใด เอา <coughs> มา เพชรมุกดาจัดแล้วครับ งามหมอ โอ้ โอ้ นี่ครับ โอ้ สงสัยเป็นตัวเมียเด้อครับนี่พี่น้อง โอ้ คู่ใส่กันกอกกอก ตัวผู้เห็นแล้วครับ โอ้ ตัวเมีย100%ครับแบบนี้ ตัวบ่ใหญ่ เดี๋ยวครับ ขออนุญาตปลดนกก่อนจะเข้า เดี๋ยวพิสูจน์นำกันครับผม โอ้ย สงสัยติเป็นตัวเมียบ่ครับเลยจังใด โอ้ ตัวบ่ใหญ่ครับ อ๋อ มานแล้วครับ มานแล้ว เพชรมุกดาแต้ม 4ครับผม แต้มที่ 4ของเพิ่น อ๋อ เดี๋ยวเก็บนกก่อนครับผม อ้าว หมานต่อเนื่องครับผม นี่ครับ อ๋อ คลิปนี้ก็บ่ยาวครับ สั้นๆ ได้ใจความ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา ผู้เข้ามารับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปครับผม อยู่บ่ดนครับ อ๋อ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆ ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สำหรับผมก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ไปละ มาอีกแล้ว